วันนี้เอาปุ๋ยทองล้นมาให้เขานะคะ เอามาใส่ทุเรียน นี่เจ้าของสวนทุเรียน
ยอดไหม อันซ่อนครับ
มันเป็นทางที่ตลอดเลย
นึกว่าใช้แต่อันอื่นได้ ใช้กับทุเรียนได้นี่ของจริง อันนี้สามปีป่ะพี่
สาวสาวเอ้ย ลูกหลาน
ลูกหลานที่หลาน
คน สาวๆนะแต่ยืนแซวสาวสาวสาวเดินผ่านสี่คน เอาดูต้นทุเรียนหน่อย โอ้สุดยอดเลย ดูเท่าแก่ เฮียสุนันท์ค่ะเฮียสุนันท์เพิ่นเอามาใส่
ของสวนเนาะ
เจ้าของสวน
ด้วย คือใช้ใช้ปุ๋ยทองล้นนะครับพี่น้องนะเนี่ย
อืมใช้ได้นะคะเนี่ย
ที่เคมี เจ ซี อาโกนะแปดสามห้าทองล้น
ต้นนี้เขาจะใส่อยู่ประมาณเกือบกิโลใช่ไหมคะ
ใส่ใส่รอบต้น
แต่เยอะยิ่งงาม
ขอดู
ใส่รอบต้นนะฮะรอบต้น
ใส่ยิ่งเยอะยิ่งงามก็ได้ใช่ไหมคะ
ผมมีแขก
ใส่
ใช่ไหม
ใส่มันกิโลหนึ่งที่กิโลกว่าก็แล้วแต่เราชอบ
โอ้โห
เอ่อเดือนละครั้งใช่ไหมท่าน
ครับ
เดือนละครั้งแล้วก็ แล้วก็ไอ้
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
โรยรอบคือไม่ไม่ไม่ต้องถม
โดยรอบ
น้อยเพิ่นโรยโรยรอบเนี่ยคนถม
ค่ะไม่ต้องกบใช่ไหม
ใช่
ทั้งรถจะจะจะคนละเหยนะ
ดูค่ะ ดูดูดูใบ ดูใบ
อืมแล้วก็ถ่าย
มีแต่ใบสวยๆ
เอาไป ถ่ายยังไงจะได้เก็บปุ๋ยละไอ้ปุ๋ย
เออ นี่ถ่ายแล้วดูค่ะ เดี๋ยวยกปุ๋ยลง ก็มีสวน ทุเรียนเยอะมากเลยนู่น ปลูกห่างๆกัน แต่เนี่ย ระยะสามปี ใช้ปุ๋ยทองล้นมาส่งให้เพื่อน
สามปีต้นนี้สามปี
ใช่ แต่เรามาขายปุ๋ยให้นี่สองปีได้เนาะไอ้สุนันเนาะ
ตรงนู้นมีนะไม้หลายต้นนะ
ค่ะมี
มี อันนี้มันใกล้บ้านเฉยๆเนาะ
อ๋อ
ผมปีนี้ขวดมันใหญ่แต่ว่า ใส่ต้องหลังมันจะต้องต้นขยายไป
โอ้เหรอ
คุณภาพ
แต่ปีแรกมาไม่ขนาดนี้เนาะเพราะ ปีนี้สุดยอดเลย เนี่ยเขาใช้ปุ๋ยทองล้นของเราค่ะกำลังมาให้เพื่อนสองปี
ปลายปีนี่ก็ออกดอกละ
โอ้ดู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  ลำต้นใหญ่มากเลย ปีนี้เขาจะเอาลูกแล้ว
โอเค
เฮียสุนันท์เปิ้ล ใส่บริการปุ๋ยทองล้น
เป็นลูกค้าที่มาปุ๋ยใช่ไหมโอเคโอเค
โอเคค่ะ บ๊ายบายกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยลงให้เพื่อน